สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้ไว้แวนกับผลิตสารดียังอยู่ที่สระบุรีนะครับ ก็ที่แก่งคอยนะครับ ผมจะพามาเที่ยวถ้ำที่นี่เขาบอกว่ามีเหล็กไหล เขาบอกว่าเหล็กไหลที่นี่ศักดิ์สิทธิ์ด้วย และถ้ำค่อนข้างจะสวยมีหินย้อยเต็มไปหมดเลย ไว้แวนก็เลยพามาสำรวจที่นี่อีกทีนะครับ ไปดูกันครับ นี่บริเวณหน้าวัดนะครับ เป็นที่จอดรถนะครับ แต่อย่าเอารถมาจอดที่นี่นะครับ เพราะว่าอันตรายนู่นครับ มันมีฝูงอยู่ประมาณ100 กว่าตัวเขาบอกว่า มันจะลื้อนะครับ นั่นให้ระวังให้เอาข้ามไปจอด ฝั่งนู้น เพราะว่าลิงมันไม่กล้าข้ามถนนไป มันกลัวรถชน ก็เลยต้อง ไปจอดฝั่งนู้น แล้วก็อันนี้คือ ป้ายบอกนะครับว่า ถ้ำเป็นยังไงครับ ถ้ำที่นี่ ลึกประมาณ200 เมตรนะครับ แบ่งเป็น2ห้องใหญ่ครับและห้องเล็กๆอีก หลายห้องนะครับคล้ายผ้าม่านสวยงามนะครับ ก็คือห้องโถงเนี่ยจะมีหินย้อยเขาบอกว่าขนาดใหญ่นะครับห้อยระยะคล้ายผ้าม่านเลยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันอย่าเพิ่ง อธิบายเยอะเดี๋ยวเห็นภาพแล้ว มันไอ้นั่นเราไปดูของจริงกันดีกว่าโหนี่ภาพเขาดูครับสวย อ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูไปรู้จักคุณลุงคน หนึ่งเขาจะพาเขาบอกว่าเขาเป็นไกด์ที่นี่นะครับ สวัสดีครับคุณลุงครับ สวัสดีครับโอ้คุณลุงบอกว่าเป็นไกด์ที่นี่เหรอ
ครับ ครับ
ปกตินักท่องเที่ยวมาเยอะไหมครับ
มาหมุนเวียนมาเรื่อยๆครับ
หมุนเวียนมาเรื่อยๆนะอ๋อแล้วข้างบนเป็นไงบ้างลุง
ต้องไปชมเองถึงจะสวย
ต้องไปชมเองลุงยังไม่เล่าให้ฟังด้วยต้
ฮ่า ครับ
องไปชมเอง ไปนะลุงพาผมไปหน่อย
ครับ
โอเค ไปครับลุงครับ ลุงเขาเป็นไกด์ที่นี่ผมว่าเป็นมัคคทายกไม่ใช่นะครับเขาบอกเขาเป็นไกด์ เขาจะพาเราไปเที่ยวครับ เดินขึ้นบันไดไปหน่อยนะครับอ้าวแล้วถ้าคน พิการมาเที่ยวถ้ำได้ไหม
เดินเดินข้างล่างครับ
เดินข้างล่าง
ไม่มีทางเข้า
อ๋อมันมีทางเข้าอีกใช่ไหม
ครับ
ก็รถเข็นขึ้นไปได้เลยใช่ไหมครับ
ไม่ได้
แต่วันนี้ลุงก็พามาทางนี้ โหเดินขึ้นก็เมื่อยแล้วอะ โหทางเข้าถ้ำเงียบมากเลย ทางเข้าถ้ำเงียบมากเลยอะ เงียบ <laughs> ไม่มีนักท่องเที่ยวเลยอะ ลุงต้องเปิดไฟอะดูดิ โอ้โห ลึกไหมครับลุง
200 เมตรครับ
200 เมตร
นี่คือหัวช้าง
ไหนครับลุง
ต้องถ่ายตรงนี้จะเป็นหัวช้าง
อ๋อใช่ครับนี่คือหัวช้าง ลุงบอกให้ยืนถ่ายตรงนี้เห็นครับหัวช้าง นี่งวงช้างอยู่นี่ครับ ตรงนี้คืองวงช้างเนี่ยครับใช่ไหม
นี่งวงนี่หัวนี่ใบหูนี่งวง
นี่งวงนี่หัว ใบหัว กี่ตัวครับเนี่ย
2 ตัวครับ
2 ตัวนะอ๋อลุงบอกว่า2ตัว อ่ะไปครับเราเจอช้างแล้ว ต้องเดินระวังหน่อยครับตรงนี้เป็นขั้นบันได ต้องค่อยๆเดิน ข้างในนี้ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์นะครับ
ไม่มี
ทำให้เราสดไม่ได้เราต้องบันทึกเทปไว้นะครับ
เช็คแล้วส่งที่หลัง
ต้องค่อยๆเดิน อันนี้คือห้องโถงครับ
ห้องแรกห้องแรก
ห้องแรกนะครับก็จะมีรูปพระพุทธรูป อยู่อย่างนี้นะครับสวยอยู่ครับ แล้วก็บริเวณก็จะเป็นห้องกว้างแบบนี้นะครับ เดี๋ยวนะ ผมค่อยๆถ่ายไปเรื่อยๆให้เห็นก่อน ต้องใช้ไฟฉายนะครับ ลุงก็จะพาไป ก็เริ่มมีหินย้อยแล้วนะครับลุง ใช่ไหม ใช่ไหมครับลุง
เนี่ย
อันนั้นคืออะไรครับ แบทแมนมนุษย์ค้างคาวครับ
นี่มันจับอยู่นี่
ครับผม
จับขึ้นมานี่
คืออะไรครับลุง
ข้างคาว
อ๋อเขามาเข้าทางไหนครับ
จับนี่ เข้าทางนี้แล้วทางใหญ่เลย
อ๋อเข้าทางใหญ่มาอยู่แถวนี้ นี่ครับ นี่
นี่ตรงนี้พระอาจารย์องค์ ที่ท่านมามีทีมงานขุดดินท่านก็ขุดท่านมาป่วยเสียชีวิต ขุดเสร็จท่านก็มาป่วย แล้วที่หน้าฝนถึงจะมีน้ำฝนลงมานี่
อ๋อถ้าเป็นหน้าฝนจะมีน้ำฝนลงมานี่ คือยังไงครับจะมีพระองค์หนึ่งมาขุด
ท่านมาอยู่ที่นี่ขุด
อ๋อท่านมาอยู่ที่นี่
มีทีมงานขุด ที่เรายืนนี่มันเป็นดินปิด
อ๋อมันเป็นดินปิดหมดเลยนะ
ท่านก็ขุดทางเข้าไปขุดเข้าไป
อ๋อเดิมทีตรงเนี้ยลุงบอกว่าตรงเนี้ย มันเป็นดินปิดหมดเลยปิดหมดเลยแล้วก็มี แล้วนั่นอะไรครับนั่ง อยู่นะครับเนี่ย <laughs> เจ้าของบ้านใช่ไหม เจ้าของบ้านนั่งนิ่งเลยอ๋อบอกว่าคุณลุงบอกว่าตรงเนี้ยเคย
แล้วตรงนี้ ลิงมาทำไม้หล่นใส่ก็เลยทำหลังคา
อ๋อลิงทำไม้ใส่หล่นใส่ก็เลยทำหลังคาไว้นะครับ ตรงนี้
หินมันเป็นของมันอยู่อย่างนี้ธรรมชาติ เพียงแต่ท่านอยู่ท่านก็ขุดดินพาทีมงานขุดดิน
ขุดดินเข้าไปเพราะว่าดินตรงนี้จะกลบหมดใช่ไหมครับ
ขุดดินเป็น ปิดหมด
ปิดหมดเลยแล้วขุดเปิดไปก็เลยเป็นถ้ำใหญ่ๆอย่างนี้ อันนี้ถือว่าเข้าห้องที่สองยังครับ
กำลังเข้าห้องที่สองครับ
กำลังเข้าห้องที่สอง อันนี้เป็น
ตรงนี้พระฤาษี
พระฤาษี
อังกอร์มาแต่งถ่ายหนังนี่อังกอร์แต่งตรงนี้อังกอร์แต่งตรงนี้อังกอร์แต่ง
ยังไงครับ อังกอร์
ตรงนู้นแต่ง
แต่ง
แต่งถ่ายหนัง
อ๋อ
ไอ้ตรงนี้ธรรมชาติพระอาจารย์ก็ขุดได้แล้วไปตั้งไว้ที่
อ๋อ นี่อันนี้คล้ายๆเศียรพญานาคใช่ไหม แล้วก็อังกอร์นู่น
อังกอร์มาแต่งถ่ายหนัง
มาแต่งถ่ายหนังอ๋อเขาเคยมาถ่ายหนังที่นี่เหรอครับ เรื่องอังกอร์เลยครับ
อังกอร์แต่ไม่รู้ภาคไหน อันนี้คือหัวช้าง
อ๋อ นี่คุณลุงบอกหัวช้างอยู่นะครับ
นี่งวง งวงนี่หัวมัน
อ๋องวงห่วงมัน นี่ครับ
เดี๋ยวนี้อังกอร์มันโรยตัวไปจากข้างบนนี้
อืม
อังกอร์โรยตัวไปจากข้างบน
อ๋ออังกอร์โรยตัวมาจากข้างบนนี้
ลงมานี่แล้วมาถ่ายตรงที่แต่งถ่ายหนังนี่
นี่ครับ อังกอร์โรยตัวจากข้างบนนี้
แล้ว ข้างคาวออกตรงนี้
นี่ครับโรยตัวมาจากตรงนี้เลยอ๋อที่นี่เป็นที่ถ่ายหนังด้วย นี่ครับโรยตัวมาทางนี้เลยครับ
และนี่รู
รูปอะไรครับ
ปงูครับ
งู
มันเลื่อยหัวลงมาเฉยๆไม่ได้อ้าปาก
อ๋อ
นี่เถาวัลย์ในลิ้นมันนี่หัวมันนี่คอมัน
อ๋อ
มันเลื่อยหัวลงมาไม่ได้อ้าปาก
เลื่อยหัวลงมา ก็เลยกลายเป็นหินไปเลย
หินเนี่ยรูปหิน
รูปหิน อ๋อ ที่มีรูปปั้นถ้าเราไม่มี คุณลุงพามาเราก็จะไม่รู้เลยครับว่าหินก้อนนี้เป็นอะไร
เอาเข้ามาในนี้ก่อน
เข้าไปเรื่อยๆครับ
ตามมาเลย
ทางจะเริ่มแคบแล้วนะครับ โอ้โห
นี่รอยเขาขุดดินออกเนี่ยดินขอบดินดำๆเนี่ย
นะครับ
เนี่ย ที่ส่งไฟอยู่เนี่ย ส่งไฟในขอบดินเก่า
ขอบดินเก่านู่นใช่ไหมครับ
เนี่ยดำๆขอบดินเก่าขุดออกขุดทำทางออกมา
ขุดทำทางออกมาปกติตรงนี้จะเดินอ๋อตรงนี้เขาไปได้
ไปได้แต่ไปโทษนู้น
ไปทะลุอ๋อไปทะลุห้องนู้นครับ ลุงถ่ายไฟผมโอเค นะครับจะเห็นไหมครับ เขาติดไฟไว้ด้วยใช่ไหม
ติดมันดับ อากาศมันเย็นแล้วมันจะดับ
อืม
เนี่ยตรงนี้ก็เป็นดินพอเขามองเห็นจากตรงนู้นมามองนี่มีเขาก็เลยขุดเข้ามา
ครับผม
ทางเข้ามาแล้วก็เอียงตัวเข้าอย่างนี้
โห
เอียงตัวเข้า เพื่อจะหลบหินตรงนี้
ต้อง เอียงตัวเข้าด้วยนะครับ นี่ครับโอ้หลบหินตรงนี้ โอ้โห
เดี๋ยวตรงนี้ยินเสียงระฆัง
อันนี้หินอ๋อหินเสียงระฆัง ผมต้องถอดหน้ากากออกแล้วครับเพราะหายใจไม่ทัน
มานี่หินเพชร
โอ้โหนี่ครับมีหินย้อย
ถ้ามีน้ำถึงจะเย็นเต็มน้ำจะไหลเพชรจะสวย ถ้าน้ำหยดลงมาเต็มบ่อแล้วมันจะไหลลงมานี่
ครับ อันนี้หินอะไรครับเนี่ย
หินเพชร
หินเพชรนะครับคุณลุงเป็นหินเพชรครับ โอ้สวยมากเลยครับ เป็นเงาเลย ลุงอยู่ไหนนะครับโอ้โห โอ้ ท่านผู้ชมครับ เข้ามาแล้วเป็นห้องโถงใหญ่ๆเลยนะครับ นี่เข้ามาประมาณสัก50
และ
เมตรได้ไหมคุณลุง
มีหินเพชรอีกก้อนหนึ่ง
อุ้ย หินเพชรอีกก้อนหนึ่งเดี๋ยว
มีหินเพชรอีกก้อนหนึ่งก้อนใหญ่เนี่ย
ผมดูตรงนี้ครับโอ้โห สวยอ่ะ ลุงบอกว่ามีหินเพชรอีกก้อนหนึ่ง
นี่ก้อนหนึ่ง
เดี๋ยวนะ ต้องค่อยๆขยับกล้องไป ไหนครับคุณลุงหินเพชร อ๋อเป็นหินเพชร เป็นลายแวบๆๆนี่ใช่ไหมครับเขาถึงเรียกว่าหิน
หินเพชรก้อนใหญ่
เพชรก้อนใหญ่นะครับนี่เห็นไหมนะครับแวบๆเลย ส่งแสงประกายครับนี่ดูเป็นไงครับ ผมชอบอันนี้ สวยมาก
แล้วตามในภาพนี้ปลาในรูปภาพตามในรูปภาพ
ยังไงครับลุงอธิบายครับ
รูปปลา
รูปปลาตรงไหนครับ
เนี่ยที่ส่งไฟเนี่ย
อันนี้คือรูปปลา
ตามในรูปภาพข้างล่างเมื่อกี้นี่ไง
อ๋อ
รูปหัวปลาที่อยู่ในรูปภาพข้างล่างบนสุดขวาบนสุด
ครับผม
ถ่ายวิดีโอขึ้นไปขึ้นไปนี่ปุ๊บขึ้นไป เจอพ่อฤาษีนั่งตรงนี้
อ๋อนั่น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 พ่อฤาษี นั่นครับชัดเลยอันนี้ชัดเลยครับพ่อฤาษีนั่งอยู่
ถ่ายขึ้นไปขึ้นไป
ขึ้นไปโอ้
นี่เจอม่านผืนใหญ่ผืนนี้
ยอะไรนะครับ
ม่านผืนใหญ่
ม่านผืนใหญ่ครับ
ฝนตกน้ำจะไหลลงมาหินก็จะงอกมาเรื่อยๆ
โอ้โห โอ้โหห้องนี้แบบสวยมากเลยอ่ะ นี่ครับน้ำก็จะไหลลงบ่อนี้ใช่ไหมครับคุณลุง
ลมไหลนี่ลงนี่
น้ำจะมีช่วงหน้าไหนครับ
ฝนตกมันถึงจะมี
อ๋อฝนตก
ฝนไม่ตกน้ำก็ไม่ไหลลงนี่
ก็เป็นหินย้อยขึ้นมาครับนี่ครับดูครับ
แล้วก็มาตรงนี้จะแฉะน้ำ
ท่านผู้ชมครับมันจะเป็นหินย้อยลงมาอย่างเงี้ย โอ้ยอันซีนมากเลยครับ โอ้นี่นะน้ำจะมาลงตรงนี้ครับ
แล้วก็มาตรงนี้ พญานาคสองตัวที่ให้โชคให้ลาภ
พญานาคสองตัวที่ให้โชคให้ลาภลุงบอก ดูยังไงครับเป็นพญานาคลุง
นี่หัวพญานาค
อ๋อหัวพญานาคนั่นน่ะ สองตัวแบบคุยกันป่ะ
เนี่ยหัวนึงนี่หัวนึง
อ๋อหัวสองหัวนี้เข้าไปใกล้เลยครับ หัวสองหัวนี้ครับนี่ครับ นี่ครับ
ที่ให้โชคให้ลาภ
ให้โชคให้ลาภเลยตรงนี้ นี่ครับพญานาคสองหัวอยู่ครับ เหมือนด้วยอ่ะ
เหมือนอะไร
ดูหินย้อยเยอะมากเลย
ไอ้ตัวนั้นมันหลุดตัวประกบมันประกบตัว
ตรงไหนครับคุณลุงครับคุณลุงเดินมาใกล้ๆผมหน่อยครับ
ไอ้เข้นอนอยู่นี่เลยครับ
ไอ้เข้
ไอ้เข้นอนอยู่นี่
ลุงบอกว่าไอ้เข้นอนอยู่นี่นี่ ตัวหนึ่งตัวเบิ่มเลย
แล้วมาหินเสียงระฆังตรงนี้ตัวนึงตัวนึง เรื่อยๆ
มืดครับ โอเค ตรงไหนครับคุณลุง
นี่เลยครับเสียงระฆังอยู่ตรงนี้
หินระฆังครับเคาะดังเลยครับ มี3เสียง4เสียง โอ้ยมีทุกเสียงเลยครับ
ไปนู่นลูกอะไรไม่รู้ถ่ายเป็นวิดีโอได้นะ
ไปครับ
นู่น
อันไหนครับ นั่นคืออะไรครับคุณลุง
บางคนก็เป็นรูปพระรูปอะไรไม่รู้นะ
อ๋อตรงนี้ตันแล้วใช่ไหมครับ
ตัน
แต่เข้าไปได้ใช่ไหมคุณลุง
ได้ งั้นถ่ายวิดีโอขึ้นไปเลย
ใช่ครับ
เอาไปเลย
นู่นครับ ลุงเปิดไฟผมหน่อยครับ
เนี่ยระฆัง
อ๋อตรงนี้ตันแล้วตรงนี้เป็นบ่อน้ำอะไรครับคุณลุงไม่ใช่บ่อน้ำใช่ไหม อ๋อตันแล้วครับตรงนี้ อ๋อตรงนี้ตันแล้วนะครับ อ๋อนี่ครับ
แล้วแต่จินตนาการด้วย
แล้วแต่จินตนาการเอานะครับว่าตรงนี้คืออะไรแต่ลุงบอกว่าเป็นรูปพระนั่งใช่ไหม หรือเปล่าลุง
คนที่เขามาชมว่าพระนั่งหินหลัง
พระนั่งหินหลังอยู่ครับนั่นครับ เหมือนคนนั่งแบบนั่งเขาเรียกอะไรนะ
หันหน้าเข้า
หันหน้าเข้านะครับ
ช่วงหลัง
ใช่ครับช่วงหลังแล้วช่วงขาไขว้แบบเมื่อนั่งพับเพียบนะลุงนะ โอเค
เดี๋ยวไปตรงนู้น
มืดหน่อยนะครับตรงนี้ <laughs> มืดหน่อย นี่ถ้าเข้ามาเองไม่เข้าดีกว่าถ้าไม่มีลุงพามา ขนาดมา แค่นี้ยังแบบเสียวๆเลย โอ้ห้องนี้เป็นห้องใหญ่มากก็จะมีพระพุทธรูปครับ เข้ามากราบไหว้ได้นะครับ
ตรงนี้คือเอฟเฟกต์อังกอร์
เอฟเฟกต์อังกอร์คืออะไรครับคุณลุง
จุดระเบิดเนี่ย
อ๋อถ่ายหนัง
ผ่านมานี่
ปุ๊บปุ๊บเนี่ย
กว่าจะเข้า กว่าจะได้ครบจำนวนที่เขาต้องการ พอถ่ายนี่แล้วไปถ่ายตรงนู้น อันนี้คือหัวงูอ้าปาก
หัวงูอ้าปากใช่ครับ
นี่หัวช้าง
หัวช้าง
นี่หัวงู ไปเรื่อยไปเรื่อยไป
หัวงูหัวช้าง
อันนี้คือคนแอบมอง
มีคนแอบมองเราด้วยนั่นเห็นเปล่า นั่นครับ นี่ครับคนแอบมอง เป็นหินย้อยที่แบบ
มาเรื่อยมา
ตามจินตนาการจริงๆเลยครับข้างบนนี่จะเป็นแบบหินย้อยที่สวยมาก เขาเรียกหินย้อยใช่ไหมลุง
เนี่ยรอยพระอาจารย์ขุดเข้าไป
นี่รอยพระอาจารย์ขุดเข้าไปอีกครับ
เข้าไปไปตันข้างใน
ข้างในตัน
แล้วก็มาบ่อน้ำขุดบ่อน้ำ
ก็คือขุดเอาดินออกเฉยๆใช่ไหมครับ
เอาดินออกทำทาง
อ๋อ
รูประฆัง
รูประฆังครับนี่อันนี้เป็นรูประฆังครับ
ในรูปเฟืองข้างในนู่น
โอ้ นี่ระฆังระฆังคว่ำอยู่ครับ ครับผม
นี่ก็มานั่งกรรมฐาน
ครับตรงนี้ไว้ที่นั่งกรรมฐาน ไปทางไหนครับลุง
หมดแล้ว
หมดแล้วนะอ๋อก็คือ200 เมตรหมดในแค่นี้นะครับก็คือตรงนี้ยังขุดเข้าไปไม่หมดหรือมีขุดอีกครับคุณ
มันตัน
อ๋อมันตันแล้วนะครับตรงนี้ตันแล้ว ตันแล้วนะครับ
ท่านขุดเสร็จจะตันมาป่วยแล้วก็เสียชีวิต
อ๋อพระองค์ที่ขุดก็เสียชีวิตไปแล้วใช่ไหมครับ
ครับครับ
อ๋อ ใครมาพบคนแรกก็คือพระองค์นี้
ก็พระที่ไปอยู่ที่เนี่ย
ชื่ออะไรครับ
องค์ล่าสุดชื่ออาจารย์สมศักดิ์
อาจารย์สมศักดิ์องค์ที่มาขุด
ที่ไม่รู้ไอ้องค์แรกไม่มีเขาไม่ได้มาขุดก็ไม่มีทีมงานขุดดิน
อ๋อ
องค์นี้ก็มีทีมงานขุดดิน
อ๋อ มีเรื่องเล่าในถ้ำนี้มั้งไหมคุณลุง
ผมไม่ค่อยทราบผมเพิ่งมาอยู่ได้4 ปี
อ๋ออยู่4 ปี แล้วเคยพบเห็นอะไรมั้งไหมลุง
คนที่เขาที่ถ่ายวิดีโอไม่เปิดชมมันจะมีรูปแปลกๆรูปแปลกๆที่เราไม่เคยเจอเนี่ยมองนี่มองไม่เห็นหรอก
อ๋อ ครับ
พอถ่ายวิดีโอเอาไปเปิดชมมันจะเห็น
ครับ
เห็นตัวนู้นตัวนี้
อ๋อ เห็นเป็นแบบตัวนู้นตัวนี้เลยว่าที่นี่เป็น ดูสิครับเป็นหินย้อยเต็มไปหมดเลยครับ สวยนะครับตรงนี้แบบกว้างมาก ตรงนี้กว้างมากเลยนะครับ เป็นลักษณะเหมือนกับว่าหินย้อยที่แบบเป็นถ้ำแบบกว้างตรงนี้ถือว่าเป็นห้องโถงใช่ไหมครับ
ห้องโถงใหญ่
ห้องโถงใหญ่เลยนะครับ เพราะมีหินย้อยเต็มไปหมดเลยครับแล้วก็จะมีรูปต่างๆที่อันนี้ดูครับเป็นคล้ายๆม่านเลย เห็นไหมครับ นี่ครับสวยมากตรงนี้ ห้อยมาแบบระยะเต็มไปหมดเลย โอ้โห
เนี่ยตรงเนี้ย เห็นไหม
ครับ
เดินไม่มีสีเขียว
เดิมไม่มีสีเขียว
แต่มาดูในโทรศัพท์เห็นไหมสีเขียวชับเลย
อ๋อนี่ครับใช่ไหมลุงเห็นไหมครับ ใช่ไหม เขียวเลยลุง
นั่นเนี่ย
นี่ครับ เนี่ยเขียวเลย อันนี้ยิ่งชัดใหญ่ถ้าเป็นกล้องโกโปรยิ่งเขียวเลย โอ้โห ก็จินตนาการเป็นรูปต่างๆได้หมดเลยนะครับ แต่ที่เขาโอ้ยข้างบนนู้นแบบสวยมากเลยนะคุณลุงครับ เนี่ย เป็นโคมแบบคล้ายๆโคมไฟ โอ้โห เป็นแบบคล้ายๆโคมไฟแล้วก็มีแบบ ลุงแบบให้เป็นรูปนู้นรูปนี้ได้หมด
แล้วจะจินตนาการ
ครับผม แต่มีเจ้าของบ้านอยู่เนี่ยดูดิเดินอยู่นะ อันนี้เป็นรอยพระบาทจำลองมานะครับ แต่นักท่องเที่ยวไม่ค่อยมาช่วงนี้ เงียบ วันนี้แทบจะไม่มีนักท่องเที่ยวมาเลยใช่ไหมครับ
ยังไม่ถึงเวลา
ยังไม่ถึงเวลา ไปครับเดี๋ยวออกไปข้างนอกดีกว่า เอาจริงนะให้เดินเข้ามาคนเดียวผมก็ไม่เข้าถ้าลุงไม่พามานะ ว่า ถ้ำลึกนะ200 เมตรนะ ลุงรอผมด้วยลุง ไม่รอเลย ไอ้ตรงเนี้ยมันเหล็ก คือ ตรงนี้ต้องเอียงข้างอย่างเดียวเลยนะครับ ต้องเอียงข้างออกอย่างเดียว
เดี๋ยวมาตรงนี้มาโถงแรกตรงนี้
โถงแรก
โถงตรงนี้
ตรงนี้คือโถงแรกใช่ไหมลุง
โถงแรก นี่คือดอกบัวเจ้าแม่กวนอิม
ดอกบัวเจ้าแม่กวนอิมอยู่นี่ครับ นี่ครับนี่ โอ้โห งดงามมาก
มาเลยนี่อันนี้กลุ่มนี้ ดอกบัวเจ้าแม่กวนอิมกลุ่มใหญ่
นี่ดอกบัวเจ้าแม่กวนอิมกลุ่มใหญ่
แล้วมาเรื่อยๆมาชมถ้ำหินเพชรไอหินเจ้าแม่กวนอิมข้างในนี้
อ๋อ เมื่อกี้ตรงนี้เรายังไม่ได้มาใช่ไหม
ยัง
ยัง
ก้มอย่างเดียว
ก้มอย่างเดียวอย่างเงยนะครับ
ใครมาก้มอย่างเดียว
ก้มอย่างเดียวครับต้องนอบน้อมตลอดนะครับมาถ้ำนี้ต้องก้ม อันนี้คืออะไรครับ
มันก็ละนี่
ไหนครับ
หินเจ้าแม่กวนอิมอยู่ตรงนี้
หินเจ้าแม่กวนอิม ไหนครับข้างบนนั่นเหรอลุง
ข้างบน
ไหนครับ อ๋อนู่นใช่ไหมครับลุง นะครับอันนี้ไม่ยอมขึ้นไปแล้ว ไหนครับ
นี่ในหัว
หัวอ๋อเป็นรูปเจ้าแม่กวนอิมใช่ไหมครับ
นี่หัวนี่ลำตัว
อ๋อนี่หัวนี่ลำตัว
นี่ลำตัว
นี่ลำตัว อ๋อ วิ่งทำไม อ๋อแล้วก็มีรูปปั้นพระแม่กวนอิมอยู่ตรงนี้ มากราบไหว้ได้เลยนะครับ นักท่องเที่ยวที่มา มาตรงนี้ตรงไหนนี่
มีเข้ามาถวาย
อะไรนะครับ
เข้ามาถวาย
อ๋อเขาถวายอะไรครับ
ถวายเจ้าแม่กวนอิม
อ๋อนี่นะเขาเรียกอะไรครับตรงนี้ อ๋อเขาเอาอะไรมาถวายครับ
พระเจ้าแม่กวนอิม
อ๋อนี่ครับ เป็นรูปหินยงหินย้อย
เนี่ยรูป
อันนี้คือรูปอะไร ดอกบัวไหม
แล้วแต่
แล้วแต่จะคิดเลยครับ
เนี่ย
มันเป็นหินย้อยแบบเข้ามาย้อยแบบคล้ายๆรูปดอกไม้อะไรดอกบัวอะไรครับ ก็ต้องก้มหัวลุงนำเลยครับ เราต้องให้ผู้ใหญ่นำหน้าเราเป็นเด็ก หมดแล้วใช่ไหมครับคุณลุง หมดแล้วครับ ไปครับเราออกนอกแล้วผมเริ่มแบบ หายใจไม่ค่อยออกแล้ว โอ้ไม่เลยร้องทำไมนะ ร้องทำไมอ่ะ
นี่ครับอันนี้ก็ถ่ายธรรมดา
ครับผม ก็ใครเข้ามาก็มากราบไหว้พระตรงนี้ก่อน นะครับ นี่คือทางออกนะครับ โอ้โหลุงสวยมากเลยนะครับนี่ คุณลุงเชิญชวนนักท่องเที่ยวให้ผมหน่อย
ใครว่างก็เชิญครับ
มายังไงครับลุงทางนี้
ไอมาที่อำเภอแก่งคอย อำเภอไอตำบลสองคอน
ครับผม
อำเภอแก่งคอยสระบุรีครับ
ครับผมเปิดทุกวันไหมลุง
เปิดทุกวันครับ
ลุงก็จะพาเที่ยวอย่างนี้ตลอด
มาถ้าคนนี้ไม่เคยมาแล้วผมจะพาเข้ามาทุกครั้ง
อ๋อครับผม
นอกจากคนที่เขาเคยพามาแล้วคนที่ไม่เคยคนที่เขามาก็จะเข้ากันเอง
ครับผม โอเค นี่ผมให้ดูเดี๋ยวผมลาไปด้วยรูปพระพุทธรูปเนี่ย จริงแล้วผมไม่กล้าเข้าไปคนเดียวหรอก <laughs> บอกเลยถ้าไม่มีลุงนะ โอเค อ่ะเดี๋ยวผมลาไปด้วยนี่แล้วกันนะรูปพระพุทธรูป มาเที่ยวได้นะครับที่แก่งคอย